ບາດນີ້ພະເວດເຈົ້າເຫັນໜ້ານາງມາທີ ເວສະຍີສະຫຼົບຕາຍຕໍ່ຕາຕົງໜ້າ ໝົດປັນຍາເຫງົາງ່ວງ ປານດວງໃຈຊິຫຼຸດຂາດ ທາດແລະຂັນຊິແຕກມ້າງ ວາງຖິ້ມກະພຳກັນນະ ຂ້າລາຈັບນຽງຂັນ ຈົມໃສ່ຜ້າເຜົາຕ່າງ ອັນສູ່ສົນໄຫຼນອງພາກ ປຽບລິນຫຳເວົ້າ ວ່າມາທີເອີຍ ມາສ້າງເປັນແທ້ນໍເຈົ້າ ກະເມຍແພງຂອງພີ່ລາເອີຍ ຢູ່ນຳກັນດີໆ ຕາຍຈາກຊາຍຈັ່ງຊີ້ ມີໝ່ອງປອງສີໄຄ ຕາຍກະຕາຍຢູ່ປ່າໄມ້ ຫຼົງໃຫຍ່ບໍ່ເຫັນຫົນ ນາງເອີຍ ເອີຍ ເອີຍ ລູກສອງຄົນກະໜີໄກ ເຮັດຈັ່ງໃດລືລາງ ພາວະນາທີ່ພີ່ສ້າງຕ້ອງອັບປາງໂດຍແນ່ ຄຳເອີຍ ໂລກນີ້ທຸກມຸມແຈ ຫາຜູ້ດີຈັ່ງເຈົ້າກະຕາຍແລ້ວເກີດມາ ແສນພັນປີເດີແມ່ປ້າ ຢ່າພານພົບປະສົບເຫັນ ຍັງບໍ່ມີເຫຼືອເດັ່ນ ຊິທໍນົງຄັນໄທ ພາເດີນໄພ ພະນອມເຫືອ ເຟືອຍດອຍຄອຍຄຳ ເຈົ້າບໍ່ຈົມພໍຄຳ ນຳຕິດຕາມອ້ອນຕ້ອນ ຄຳຮ້ອນກະບໍ່ເຄີຍ ປາກຈົ່ມວ່ານ້ອງເອີຍ ໃຫ້ຕື່ນມືນຕາ ຄຳເອີ ย เอ้ย ลูกสองลาที่ท่านไปก็เพื่อผลพายซอย มาจนใจแท้นอคอย เมียตายไปแสนเสียดายนี่บ่นอเพิ่นว่า หอมสิได้เป็นนาย โบราณว่าปวดท้องขี้เต็มที่แน่นายสาง โอกกูเอ๋ย สั่งบ่สมจิตตั้งสิหวังเพิ่งนิรพาน ข้ามสงสารสะเพาแพ้แม่มาที่ผู้ถือไทย นางพันมาตายไหลซ้ำน้ำหัวใจกูเหงานี้ โลกนี้นอสร้างมาเป็นดอกจังสี อย่างมีหวานสีเป่าคืนนะ พระเวทให้สะอื้นในโอ้อาวคานิงหา จิตภาวะควรค้างนายสอพอเจ้าของไอ โตกะเทินย่านได้เป็นพ่อหมายผู้เดียวได้ขาดคู่ไผเดนอ เพิ่นสิหามาสู่ผลพลามากไม้บาดยามให้อ่อนแฮง สมน้ำหน้าหัวโตแฮงอยากกันแกง บ่สีแจ้งบัดยามหิว เป็นตาคิ้วลมจับ คันว่าทานบุตตาน้อย โยมผู้ฟังเอ๋ย ในที่สุดมาที่คอย มาตายไปบ่ได้ค่า ตายบ่มีวงศา ตายกะตายอยู่ป่าไม้ ไผสิให้ว่าข้าวกานัง คิดหลายเด้ หมดที่ห้องแล้วกาย อะไรจมละทมหาย่างวนไปเวียนมา ได้นั่งทรงพระวงบา คิดขึ้นมา พออยากเอาของัดไม่ตายไป บ่หูอยู่ ตะเวนออกกะเม็นภูเขาวงกดคดโคงจากทางบ้านนั้นอยู่ใส เดียวไปทางทิศใต้ก็เป็นป่าหนาหกตะเวนตกกะภูเขาเบาเป่าเป็นเหือ แจทิศเหนือผาดวายุงยางตนสับสนจนมุงเมื่อติดเป็นเพิดบ่ซองแจ้งลมแรงบ่พาดวี ขึ้นถึงภูเลี้ยวเห็นนกกางกีมันเคียงคู่จูจีคือหลังมีความสุขถูกบ่มีมาตอง มองดูตัวเจ้าของแล้วหัวใจตันอันจอลอ ถูกในโลกนี้นอสั่งมาเป็นจังสี่อย่างไอฟ้าและแผ่นดิน มาที่เอ๋ย เอ๋ย คันแม่นเจ้าบ่ตาย ผาดมาบ่ดินจังปิ่นไปลูนางสองมือขวาใบแขนแม่นมาที่ขึ้นมาอุ้ม มือกุมหัวเอาไว้คำเบิ่งมากหัวใจ ของนางพันยัง อุ่น ขอให้ส่วนบุญทรงให้มาที่ไทยได้เต้าคืน นาง พอว่าแล้วองค์พระเวทก็อมอ่านพระคาถา ว่าอมปียะมามะมามะ อมปียะมามะมามะแล้วก็เอิ้นเอาขวัญมาที่พางคิงนั้นข้าเนื้อ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเอ้ ย ขวัญเหงาเล่าคิงยังก้มครัว ถูกไฟมาอยู่เนื้อสถิตยังอยู่ไกล เมื่อนั้นพระเวทเจ้าเอาน้ำเป่าสามที วิสญีสลบตายแม่มาทีก็เลยฟื้น ในตอนนี้มาทีคืนมาแล้วสติดีคือเก่า พระเวทเจ้าสิทำขวัญมวลมัว สิสู่ขวัญนางมาที พอให้หายโศกเศร้าเนาะเจ้าหมู่ข้าโยมนาง มีหยังน้อของใส่ของหมากเบงทั้งคู่ ผู้ที่หยิบแซวให้สิหาได้ตั้งแต่ไส เหลือสิจ้างพระเวทหยิบให้ คู่หนึ่งจักแสนแม่ใหญ่เอ้ย เทียนห้อยหัวขาคิงแม่นผู้ใดสิสีให้ กับทั้งใบเงินใบทองนั้น ไผสิหามาสู่ คิดเบิ่งดูพวกหมู่เจ้าไข่เฒ่าอีพ่อพามมา กับทั้งข้าวและน้ำเลี้ยงแขกที่มาโฮม จักกี่ห้อยจังสิสมค่าครัวยาต้ม มันสิสมควรบ่ สิทำเพียรเล็กน้อย ไผสิเฮ็ดลาบก้อย มันยังเลี้ยงหมู่คน ว่าจังไดโยมพี่น้อง ผู้มานั่งฟังธรรม ไผยินดีนำอาตมา สิสู่ขวัญมาทีลา ออกคน 10 ท่านคนห้า ทานไวๆ อย่าช้าอยู่ คันหากของบ่ครบคู่ มันกะสู้บ่ได้อายหน้าหมู่คนนะ บัดนี้ทุกคนมาในงาน บ่ละบวนเหียบห้อย เสร็จแล้วสิสู่ขวัญนะ พอเมื่อจบครบถ้วน พราหมณ์กะเล่าปานุมมือ ตั้งนะโมสามจบครบดีดาถ้ว น พอสมควรก็เลยได้มาใส่สิทธิเดชเสกสามจบครบตั้งตาพามเท่าสิสู่ขวัญ ว่าสิ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันดิถีอมุตตโศก โตกอันนี้ก็แม่นโตกไม้จาน ขันอันนี้ก็แม่นขันไม้แก้ว ปุณณตกแต่งแล้วพร้อมพำย่อมา พามดาวดาหมดทุกอย่าง สินผ้าสร้างไม้งาม มีทั้งน้ำและขันหมากแก้ว ปุณณตกแต่งแล้วปัจจุบัน สาผาสันมีทุกสิ่ง สร้างมามิงงัวควาย ฝ่ายสุขีมีเส้นได้ ฝ่ายเส้นนี้ไหลมาจากอากาศ พระอินทาธิราชเล่าประทานลงมา มาสู่ขวัญมัททีนางน้อยนาฏ เดียละลาดด้วยเงินทอง ทั้งเข้าของดูหลายหลาก บ่อึดบ่อยากพร้อมพำนานา มีปูปลาปิ้งจีทุกถ้วนที่อานันตัง ทั้งผ้าขวัญพำผ้าคำ เฒ่าแก่นำเพิ่น หากตกแต่งแล้วรีบนำย่อมา ว่าสิทธิอลังการ ขอให้ขวัญมัททีนางนอลา และศรัทธามวลหมู่ ให้เจ้าอยู่เทียราคา จนว่าฮอดพันนาภวัสสาแสนพันปี อย่าสิมีมาถอย เฒ่าให้เจ้าได้เป็นใหญ่ในเมืองคน ความทุกข์จนอย่าสิมีมาใกล้ พอสู่ขวัญศรัทธาเฮาในมื้อนี้ ตาพามเฒ่าสิผูกแขนก่อนแล้ว ว่าสีสิทธิพระพรบวรวรวิเศษ ฝ่ายเกตแก้วมุงคุณปุณณตกแต่ง กวนคิ้วแกงหลงลากงขา พัดออกมาเป็นหลอด ถอดออกมาเป็นปุ๋ย ถุยออกมาเป็นเส้น เส้นละ 10 10 20 พัน เส้นหนึ่งดำใสซอง เป็นแก้วมุกซองใสแสง ฝ่ายของแพงอันล้ำเลิศ ฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ ปั่นลงมาสามหอบ ขอบแล้วจังผูกแขนวาง มาเยอขวัญเอ๋ ย ขวัญตับก็ให้มาอยู่ตับ นั่นแรงอ่อนสาเด้อ ขวัญปอดก็ให้มาอยู่ปอด นั่นแดงใส ขวัญหัวใจก็ให้มาอยู่ใจ นั่นอย่าได้เศร้ามีลูกเต้า ให้เจ้านั้นแผ่หลาย มีลูกหญิงลูกชาย ก็ให้เจ้านั้นเลี้ยงใหญ่สาเด้อ ย่อโยกใส่กินเมือง ขวัญบุญเฮืองเจ้าบ่น้อยมาฮอดห้วย ให้เจ้ากายขัวมา มาฮอดนา ให้เจ้ากายขัวข้ามมาฮอดแคมแม่น้ำใส งามงาม ให้เจ้านั้นลอง ให้เจ้านั้นลอยลอง ในมื้อนี้พวกพี่น้องรอท่าผูกแขน ขวัญเจ้าอุกอังแน่นแค้นขังอยู่ในสวง มโนในหลวงทั้งหลายก็จึงหายคายสิ้น โยมทวินหมดแล้วหมดสุแนวนั้นถ้วนที ขวัญพระนางมัทที ขวัญเจ้าเนาอยู่ลาวให้คืนเข้าสู่กายนั่นละนา มัททีเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย อันนี้นั้นมันกะโมเสียเสียงมาที่กันปัดตลอดโยมเอ๋ย ขอดคาถามี 90 พอถ้วนนะ สิย่อมวนเจ้าอวยก่อน มนต์อาจารย์เพิ่นต่อสอนในกันต่อไปนั่นละนา สาธาโย โอ้ โอ้ โอ้ย น้อง ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยนำญาติโยมเด้อ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้เรื่องมัททีเนาะ พระเวสกับนางมัทที เอา ฟังไว้เป็นคติสอนจิตสอนใจ ขอเจริญพร